โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast นะคะ เมื่อเปิด Facebook ได้สักครู่หนึ่ง ก็มีฟีดอันนึงปรากฏขึ้นมา ในเรื่องที่ชื่อว่าข้อคิดเตือนใจค่ะ แต่ก่อนจะมาดูข้อคิดเตือนใจ มีบทความสั้นๆ มาฝากกันนะคะ ทำไมตาจึงจูงมือยายทุกวันเลย คุณตาอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ จูงมือคุณยายไปทุกที่ที่เขาไปค่ะ เมื่อถูกถามว่าทำไมคุณยายถึงมองไปทางอื่นตลอดเวลา ไม่เห็นสนใจคุณตาเลย คุณตาก็จะตอบว่าเพราะคุณยายเป็นโรคอัลไซเมอร์ เมื่อถูกถามว่าถ้าตาปล่อยมือยายจะเป็นอย่างไร ตาตอบว่ายายจำอะไรไม่ได้ ยายไม่รู้ว่าตาเป็นใครอีกแล้ว ยายจำตาไม่ได้มาหลายปีแล้ว คนสัมภาษณ์เลยถามต่อว่า แล้วทำไมคุณตายังจูงมือคุณยายมาเดินทุกวัน แม้ว่าคุณยายจะจำตาไม่ได้ล่ะ คุณตายิ้มแล้วก็พูดว่า ยายอาจไม่รู้ว่าตาเป็นใคร แต่ตารู้ว่ายายเป็นใคร และยายคือความรักในชีวิตของตา นี่คือเรื่องสั้นๆ ที่ได้อ่านแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะเลยนำมาฝากกันก่อนที่จะพูดถึงข้อคิดเตือนใจค่ะ เรามาฟังข้อคิดเตือนใจที่บทความที่เขาแบ่งปันมานะคะ มีทั้งหมด เก้า ข้อด้วยกัน ใครทำได้ชีวิตเราก็น่าจะมีความสุขขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง อย่าอิจฉาใคร เพราะบินสูงแค่ไหน พอถึงเวลาเราก็ร่วงกันทุกคนนะคะ จริงไหมเอ่ย คำว่าอิจฉานี่ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อเรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นใช่ไหมคะ ถ้าเราหยุดการเปรียบเทียบตัวเอง ความอิจฉาก็น่าจะลดน้อยลงได้ และอาจจะทำให้เราไม่คิดถึงคำนี้ก็ได้นะคะ สอง หัดมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปตลอด เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ เพราะการที่เราจะมีเวลา ณ เวลานี้อยู่กับตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากจริงๆนะคะ เพราะบางครั้งชีวิตที่ผ่านมา มันคือทำให้เราหวนคิดถึงความหลังในชีวิตที่ผ่านมาเนาะ และบางทีก็กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต แค่สองอย่างเนี้ยก็ทำให้เราหมดความสุขไปเยอะแล้วนะคะ ถ้าเราไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมา และไม่กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เราอยู่กับปัจจุบันและมีความสุขกับวันนี้ ชีวิตก็อยู่กับเรานะคะ สาม ฝึกอภัยและปล่อยวางกับความเจ็บปวด ไปทีละนิดเพื่อเพิ่มเวลาความสุขของเราให้มากขึ้น คำคำนี้หรือข้อนี้เนี่ยเป็นการที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นนะคะ การที่เราให้อภัยและการปล่อยวาง สิ่งที่เราให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราทำเพื่อคนอื่นนะคะ การที่เราให้อภัยใครก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ชอบ การให้อภัยกับสิ่งนั้น เป็นการเหมือนกับบอกตัวเอง ให้เราปล่อยสิ่งนั้นไปจากใจ ไม่ให้เราผูกมัดเอาไว้ ทั้งๆที่เขาคนนั้นก็อาจจะไม่รับรู้สิ่งที่เรารู้สึกผูกใจ หรือรู้สึกผูกเจ็บกับสิ่งเหล่านั้น รู้สึกยึดถือและไม่ให้อภัย แต่ถ้าเราปล่อยวางและให้อภัย ตัวเราก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ เหมือนกับเราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเวลานี้ เป็นเรื่องที่ทำยากจริงๆค่ะ แต่เราก็คงต้องฝึกทำกันนะคะ สี่ ฝึกเข้าใจคำติชม คำติก็ให้เราเฉยๆ คำชมก็ให้ปล่อยวาง ติเพื่อก่อก็เก็บมาพัฒนา ติเพื่อทำลายก็อย่าเอามาใส่ใจ เป็นเรื่องที่เราควรจะฝึกกันนะคะ คำติ คำชม มันก็จะผ่านไป เหมือนกับอดีต ที่ยังผ่านไปแล้ว และอนาคต ถ้าเรากังวลก็ไม่ก่อให้เกิดอะไรขึ้น จริงไหมคะ ห้า ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวัง จะได้กลับเพราะมันคือการสร้างคุณค่าของการได้เกิดมา การให้กับการรับ มันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกันมากเลยเนาะ แต่การที่เราเป็นผู้รับ บางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากได้ตลอดเวลา แต่การเป็นผู้ให้อาจทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราทำแล้ว มันสร้างความสบายใจมากกว่าหรือเปล่า ลองกลับไปคิดดูนะคะ ข้อหก อย่าทำลายความหวังใคร เพราะมันอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ ความหวังเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามีชีวิตอยู่ได้นะคะ แม้เราจะมาคิดแทนเขาว่า ความหวังที่เขาหวังดูเหมือนจะเหลือเชื่อและไม่เป็นไปได้ แต่เราก็จะไปดูถูกความหวังของเขาเลยนะคะ เพราะแค่เรามีความหวัง ความเชื่อ เขาก็สามารถที่จะผ่านสิ่งต่างไปได้ค่ะ เพราะความหวังจะเป็นต้นตอของความรู้สึกในการคาดหวัง และเป้าหมายในอนาคตของเขาได้นะคะ ข้อเจ็ด ฝึกการพอใจใฝ่ฟ้าแต่พอตัว อะไรที่มันเกินกำลังก็ปล่อยไป มีแค่ไหนก็พอใจแค่นั้น การพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขกับวันนี้ได้นะคะ แปด อย่ากลัวใครไม่รัก แต่จงเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะคะ เพราะเสน่ห์ของการรู้จักการรักตัวเอง จะกระจายความรักของเราสู่คนรอบข้างได้ค่ะ ถ้าเรารักตัวเองเป็น เราก็จะรักคนอื่นได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เก้า ทุกวันคือการเปลี่ยนแปลงเสมอ อย่ายึดติดเลนกับอะไรเดิมๆ แม้แต่เล็บ หนัง ขน ฟัน เราก็ยังร่วงตามกาลเวลา จงเข้าใจและหัดมีความสุขกับปัจจุบันได้แล้วค่ะ ทั้งหมดก็คือ เก้า ข้อคิดในการเตือนใจนะคะ แต่เท่าที่สรุปแล้วประมวลผลแล้ว น่าจะเป็นเรื่องของเวลาปัจจุบันที่เราอยู่และมีความสุขนะคะ การอยู่กับวันนี้ เวลานี้ แล้วมีความสุขกับมันได้ ความสุขเล็กๆที่อยู่รอบตัวเรา เพียงแค่เรามอง และสาดตาไปรอบๆ มันก็อาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ ความสุขเล็กๆ ความสุขง่ายๆ อยู่ใกล้กับตัวเรา เพียงแค่เราหยิบมาให้เจอ เพียงแค่นี้ เวลานี้ เราก็สามารถสร้างความสุขได้นะคะ นี่คือข้อคิดเตือนใจที่ได้อ่านจากฟีดของ Facebook ที่เขาโผล่มาโดยบังเอิญนะคะ หวังว่าจะทำให้เราเห็นข้อคิดดีๆ ในการนำกลับไปใช้กับตัวเราเองนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast